มื้อนี้ครับสิพาพี่พาน้องครับผมมาอ่อมกบครับผมใส่แคนตาลูปนะครับใส่บวบหอม อ่อมแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องนะหลายคนอาจจะเป็นเมนูมักนะครับ แล้วก็ขออภัยนะครับสำหรับผู้บ่กินกบนะครับผม เมนูนี้เป็นอาหารอีสานถือว่าแซ่บอีกเมนูหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาอ่อมเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบครับผมก็จะมีกบล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ จะมีเครื่องเคียงนะครับ ตัวนี้จะเอาไปตำนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหอมพริกนะครับตะไคร้ซอยนะครับแล้วก็กระเทียมนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปตำครับ มาเบิงผักครับผม ก็จะมีนะครับ ต้นหอมซอยนะครับ ที่เด็ดนี่ครับพี่น้องแคนตาลูปนี่ครับฝานแบบนี้นะครับ แล้วผมจะใส่บวบหอมไปน้ำนะครับ แล้วก็ ผักนางตู้ผักชีลาวนะครับ เอามาซอยนะครับ ผม ข้างหม้อครับ เดี๋ยวผมจะปรุงเลยครับ ผมเอาเอาน้ำกบลงไปในหม้อนะครับ กบนี่ผมจะสับเป็นตอนหน่อยๆนะครับ ผมพอดีนะครับบอเป็นตอนใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องที่เขาตำลงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดกระเทียมหัวหอมนะครับ พี่น้องเพื่อที่จะเอาไปคั่วนะครับ แต่ตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยครับ ตามด้วย น้ำปลาร้านะครับพี่น้อง ผมจะใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับเอาลงไปเลยพี่น้อง เพิ่มความนัวนะครับ ตามด้วยพ่อใหญ่ชู ส่วนเกลือผมจะใส่ตอนตำพริกตำกระเทียมหัวหอมเลยนะครับ พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่ลงไปเลย เปิดแก๊สแล้วพี่น้อง ต่อไปก็จะมาขั่วให้มันหอมๆก่อนนะครับ ให้กบมัน สุกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องขั่วไปเรื่อยๆครับ หอมเลยครับพี่น้องเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากขั่วเสร็จครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนี่พี่น้องเทลงไปเลยครับสว่ามันหน่อยเขาก็เพิ่มน้ำได้นะครับ หรือจะเอาแบบ คุกคิกคุกคิกก็ได้นะครับพอหม้อเดือดเขาตามด้วยข้าวคั่วนี่แหละครับ พี่น้องถ้าเขาบ่มีข้าวเปียนะ ผมจะใส่เป็นข้าวคั่วแบบนี้แหละครับ เข้มข้นคือกันครับ นะครับ ขันข้าวเปียเนี่ยมันจะเสียเวลานิดนึงนะพี่น้องในการมาในการเอามาตำนะครับ แล้วก็เอาน้ำผักลงไปครับ อันนี้ผมจะเอาใส่แคนตาลูปก่อนด้วยครับผมเพราะว่ามันสุกยากนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่พูดถึงรสชาติของแคนตาลูปเนี่ยครับพี่น้องมันจะออกหวานนะครับกรอบๆนะครับแซ่บพี่น้องบอกก่อนตระกูลออมใส่ลงไปนี่แซ่บครับนะครับ เหมือนที่ผมเฮ็ดคลิปที่แล้วนะครับ พี่น้องหลายๆคนครับอาจจะงงครับผมแต่มันก็ใส่ได้นะครับ พี่น้อง ต่อไปเราเอาบวบหอมครับลงไปเลยนะครับ พี่น้อง แล้วก็คนให้มันทั่วหม้อแล้วปล่อยถิ่มไว้ครับ พี่น้องจักหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักอย่างอื่นครับ ให้รอหม้อเดือดจักหน่อยครับ พี่น้องนะ เมนูนี้ ปิดฝาหม้อถิ่มไว้ประมาณจักสองนาทีนะพี่น้องให้บวบมันสุกกับแคนตาลูปสุกนะครับ ถือว่าใส่ได้แล้วครับผม จากนั้นเราก็เอาต้นหอมซอยครับ ลงไป ตามด้วยผักชีลาวครับ ตัวนี้ที่เด็ดครับขาดบ่ได้นะครับสำหรับเมนูอ่อมครับผมแซ่บขนาดพี่น้องหอมไม่ห่วยเหรอครับ สำหรับผักชีนะครับ เอาคุเล่คุเล่ให้มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง รอผักสุกนะครับพอผักชีกับต้นหอมสุกแล้วนะครับพี่น้องตามด้วยผักนางตู่หรือใบแมงลักของเราเนี่ยเอาลงไปเลยครับ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หอมห่วยๆเลยครับพี่น้องหอมทั่วตึกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเมนูอ่อมกบใส่แคนตาลูปใส่บวบหอมนะครับแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ตักใส่ซุปเปอร์แวร์ไปกินหม้อให้งานคือเก่าครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นเซตเรียบร้อยครับสำหรับอ่อมกบนะครับลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับผม แซ่บแน่นอนครับเมนูนี้ครับ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานก่อนครับสวัสดีครับผม